สวัสดีจ้าไปเพียงน้องพอกันตามเคยเนาะจ้า วันนี้พาลูกชายแล้วก็น้องหมาพากันออกมายางแล้วจ้ะมึงเนี่ยพี่น้อง ให้นั่งคู่กัน ไอ้ลูกชายก็ซื้อห้องให้วันนี้เอาหมาขึ้นรถเพิ่นเพิ่นบ่ยอมพี่น้องเพิ่นขึ้นมานั่งนำเบิ่งเด้ ตลกอีหลี สองคนไอ้หยังนะแม่ก็บ่ถือกันกับลูกชายเนาะจ้ะเพิ่นบ่ค่อยมักกันเท่าใดแต่ว่าก็นั่งนำกันมื้อนั้น แม่ย่าเพิ่นก็ไปนอนบ้านพี่สาวเพิ่นแต่เมื่อวานนะจ๊ะ เพิ่นอาจสิกลับมื้อนี้แหละ วันนี้อากาศดีมากแบบ แบบดีมากๆเลยพี่น้องบ่หนาวเกิน บ่เย็นเกินเนาะจ้ะ <laughs> เอมินไหนจับแม็กดูสิจับแม็กดู ไหนจับแม็กดูสิ <laughs> เธอแหลกดับยอมให้แม่อุ้มตลอด หื วันนี้ลองให้แม็กนั่งปุ๊บ หวงของมาเนี่ยอยากนั่งกับหมา <laughs> ถ้าพนยางเสร็จมูจะก็สิไปซื้อกับเขานะจ๊ะ สามีเพิ่นกับเขาเอ้เพิ่นหมดละ มึงมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก แบบไม่มีเมฆเลยอะ ดูอยู่ดู ไหนดูสิ <laughs> เอมินชอบไหม เอมินชอบใช่ไหมโอ้ ว้าว <laughs> บายบายไหนเอมินบายบายสิบายบาย <laughs> You have two sons.
Mm.
<laughs> แล้วแม็กคิมก็จำออฟเลย โอลิซิต
Mitä sä, mitä teet?
แก้มเพิ่นกระแดงพี่น้องแพ้นม แล้วก็อากาศมันเย็นน้ำบันนี้มันเกาแก้ม
On raining.
แม่เลยเนี่ย เอ้ย not raining.
เก็บก็ซื้อยามาทาให้เรียบร้อยแล้ว เบิ่งพี่น้องเก็บมาในห้าง ของสำหรับฮาโลวีนพี่น้องวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนาะเริ่มเขาเริ่มเอามาจัดแล้วหลายๆ เยอะมาก เจ็บกับแฟนสิไปเบิ่งจักรยานให้เพิ่น จักรยานคันน้อย บ่รู้ว่าสิมีบ่ ดอกไม้ โอ้ อืม เอมินได้ตุ๊กตา เอมิน อืม ของเล่นพี่น้อง ไปแล้วเสื้อเขียวไปแล้ว เสื้อเขียวไปแล้ว อือ ปิกาจู ปิกาจู ไปเบิ่งจักรยานก็บ่มีพี่น้อง ห้างอยู่นี่บ่มีเลยของเด็กน้อยนะจ๊ะของแบบสำหรับเอมินไหม ก็เลยพาเพิ่นมากินข้าวนะจ๊ะมีกุ้ง แล้วก็มีแตงไทยมีบรอกโคลีมีเนื้อไก่มีชีสเบิ่ง อืม